เจริญพรญาติโยมและสาธุชนทั้งหลายนะวันนี้ หลวงพี่ก็มาที่วัดพญาแมนนะวัดพญาแมนที่ จังหวัดอยุธยานะ วัดพญาแมนนี้ก็มี มีความเป็นมาเป็นไปอยู่ มากพอสมควรนะเพราะว่าเมื่อครั้งสมัยที่ พระเพทราชายัง ยังอยู่ในวัยหนุ่ม นะตอนนั้นยังไม่ได้อยู่ในราชวงศ์ ของความเป็นกษัตริย์เลย เพทราชานี้ก็ เกิดปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า พออายุครบบวชนะประมาณ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เนี่ย ก็ได้มาบวชที่วัดนี้แหละ วัดพญาแมนเนี่ยนะ เอ่อก็เท่ากับว่าเวลามันล่วงเลยผ่านไปประมาณ เอ่อสามร้อย สามร้อยกว่าปีละ สามร้อยหกสิบหก สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดปีละ สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดปีก่อนเนี่ยพระเพทราชานะได้เคยมาบวชที่ วัดพญาแมนแห่งนี้ นะแล้ว ในคราวที่พระเพทราชามาบวชเนี่ย นะคือเดิมก็ชื่อว่าทองคำ นะก็ พระอุปัชฌาย์ซึ่ง ได้ทำนายทายทักว่า ตัว พระทองคำเนี่ยนะนาคทองคำเนี่ยวันข้างหน้าจะได้เป็นกษัตริย์ นะ แล้วหลังจากที่บวชแล้วลาสิกขาบทแล้วต่อมาก็ได้แย่งชิง ราชสมบัติจากราชวงศ์ของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช แล้วพระเพทราชาก็สถาปนาตัวเองเป็นพระเพทราชาเป็น ต้นราชวงศ์บ้านภูหลวงซึ่งถือว่า บ้านภูหลวงนี้เป็น ราชวงศ์สุดท้ายของกรุงศรีอยุธยา โดยพระเพทราชานี้ก็เป็นกษัตริย์องค์ที่ ยี่สิบแปดและหลังจากนั้นอีก ห้าพระองค์คือยุคของพระเจ้าเอกทัต กษัตริย์องค์ที่สามสิบสามแห่งกรุงศรีอยุธยาที่ ไทยก็ต้องเสียกรุงแก่พม่าเป็นครั้งที่สอง โดยครั้งแรกเราเสียกรุงศรีอยุธยาในปี สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง ยุคของ พระเจ้าบุเรงนองนะที่มาเอาชนะ สมเด็จพระมหาจักรพรรดิ ของเราได้ในปี สองพัน หนึ่งร้อยสิบสอง แล้วก็ขอ สมเด็จพระนเรศหรือพระนเรศวรมหาราชเนี่ยอ้างว่าขอไปเป็นบุตรบุญธรรมจริงก็เหมือนกับเป็นการเอาไปเป็นตัวประกันนั่นแหละ เอาไปเป็นตัวประกัน เอ่อ นะขอไปเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรมนะที่ พม่า หลังจากที่ สมเด็จพระนเรศไปอยู่ที่พม่าอยู่หลายปีนะ ภายหลัง ตั้งแต่พอมายุคหลังนะยุคที่ พระเจ้ากรุงหงสาวดีเกิด คิดว่าพอ เวลาล่วงเลยไป อีกหลายปีต่อมาเนี่ยนะที่สมเด็จพระนเรศอยู่ในวัยหนุ่ม นะพระเจ้ากรุงหงสาวดีก็ เกรงว่าวันข้างหน้าเนี่ย สมเด็จพระนเรศเนี่ยนะจะ คิดการใหญ่นะฮะอาจจะเป็น เสี้ยนหนามนะของ ของพม่าได้ก็เลยพระเจ้ากรุงหงสาวดีก็เลย วางแผน วางแผนที่จะ กำจัด นะ กำจัดพระนเรศ นะ ก็ได้ให้ ชาวมอญสองคนนะชาวมอญสองคน เตรียมที่จะมา ลอบฆ่าสมเด็จพระนเรศนะโดย แต่ปรากฏว่าชาวมอญสองคนเนี้ย เป็นลูกศิษย์ของพระมหาเถรคันฉ่องซึ่งเป็นอาจารย์ของ สมเด็จพระนเรศหรือสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ก็เลยมาปรึกษานะ มาปรึกษาพระมหาเถรคันฉ่องพระมหาเถรคันฉ่องก็เลยแบบ เล่าเรื่องราวนะ ให้สมเด็จพระนเรศฟังว่าต้องระวังตัวเพราะว่ากษัตริย์กรุงหงสาวดีเนี่ย นะได้ใช้ให้มอญสองคนเนี่ยนะ มาลอบปลงพระชน สมเด็จพระนเรศก็เลย แบบด้วยความแบบ เสียความรู้สึกนะที่ จงรักภักดีกับราชวงศ์ของพม่ามาเนิ่นนานแต่กับ พม่ากับคิดที่จะปลงพระชนพระองค์ก็เลย ตั้งประลัมพิธีนะตั้งประลัมพิธี ที่จะประกาศอิสรภาพ นะ ก็ในตำนานก็บอกว่า สมเด็จพระนเรศหรือสมเด็จพระนเรศวรมหาราชในปีหลังจากเสียกรุงแล้วได้สิบห้าปีคือในปีพศสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ก็ นิมนต์พระสงฆ์มานะ ทหารเหล่าทหารทหารทั้งหลายอาณาประชาราษฎร์ทั้งหลายมารวมพล จำนวนมากมายแล้วพระองค์ก็ประกาศนะ ประกาศว่า เอ่อ ข้าแต่เหล่าเทพยดาฟ้าดินนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เอ่อ แล้วก็ เหล่าอาณาประชาราษฎร์ขุนทหารทั้งหลาย นะบัดนี้เนี่ยเราขอ แจ้งต่อท่านทั้งหลายว่า กรุงหงสาวดีเนี่ย นะ หวังที่จะ เอาชีวิตเรานะโดยให้พญาเกียรติกับพญารามซึ่งเป็นขุนพลชาวมอญนะ นะ จะมา ปิดชีวิตเรา เราขอประกาศต่อท่านทั้งหลายว่า เมื่อกรุงหงสาวดีแบบคิดคิดคดทรยศต่อเราเช่นนี้เราจึงขอประกาศว่านับแต่นี้ไปกรุงศรีอยุธยากับกรุงหงสาวดีนั้นเนี่ย กรุงศรีอยุธยาจะไม่ขึ้นกับกรุงหงสาวดีอีกต่อไป นะ เราขอประกาศอิสรภาพณบัดนี้แล้วก็ทรงหลั่งน้ำทักษิโณทก พอสิ้นเสียง ประกาศก้องของสมเด็จพระนเรศหรือสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนี่ยเหล่าอาณาประชาราษฎร์ขุนทหารก็ ชัยโยโห่ร้องที่ กรุงศรีอยุธยาจะได้เป็นเอกราช วงก็หลั่งน้ำ ทักษิโณทก แล้วก็ประกาศว่าถ้าเกิดพวกเฉลยทั้งหลายชาวไทย ที่ถูกพม่าป่าต้อนไปเดี๋ยวถ้าประสงค์จะกลับอยุธยาเนี่ยเรากลับไปด้วยกันก็เลยแบบว่า อาณาประชาราษฎร์ก็ตามพระองค์กลับไปข้ามแม่น้ำสะโตงนะข้ามแม่น้ำสะโตงมาได้หมดนะ ก็ พระเจ้ากรุงหงสาวดีทราบข่าวนะที่ สมเด็จพระนเรศวรประกาศอิสรภาพก็เลยให้สุรกันมายกกองทัพมาไล่ตาม กองทัพแล้วก็ เหล่าราษฎรสมเด็จพระนเรศวรก็มาทันกันที่แม่น้ำสะโตงแต่ว่าข้ามไปหมดแล้วพระองค์ก็ใช้พระแสงปืนต้น ยิงสุรกันมานะ ตายบน ขอช้างฝั่งแม่น้ำสะโตงนี่ก็คือเรื่องราวเพราะนั้น อันนี้เป็นการเสียกรุงครั้งที่หนึ่งนะ ส่วนการเสียกรุงครั้งที่สองก็เป็นยุคอันนั้นครั้งที่หนึ่งนั้น ใช้เวลากู้ เอกราชสิบห้าปี ครั้งที่สอง เสียกรุงในปีสองพันสามร้อยสิบวันที่เจ็ดเมษายนสองพันสามร้อยสิบ แต่สมเด็จพระเจ้าตากสินก็สามารถจะใช้ระยะเวลาแค่เจ็ดเดือน กอบกู้เอกราชประกาศอิสรภาพแต่ว่ากรุงศรีอยุธยาตอนนั้นบอบช้ำโดนพม่าเผา ผลาญมากมาย พระองค์ก็เลย ต้องย้ายมาสร้างเมืองใหม่ที่ ธนบุรีเหล่านี้เป็นต้น แล้วเราก็จะเสียกรุงอยู่สองครั้งแต่ว่าวัด พญาแมนแห่งเนี้ย นะถือได้ว่าเป็นวัดในประวัติศาสตร์ที่ ต้นปฐมกษัตริย์ของราชวงศ์ บ้านภูหลวงคือพระเพทราชาที่แย่งชิงราชสมบัติจาก ราชวงศ์ของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชมาได้ นะ ก็ เป็นความทรงจำในอดีตนะเป็นความทรงจำในอดีตที่ ให้ได้เราได้เห็นนะให้เราได้เห็นแล้วก็ได้เห็นความเป็นจริงว่าชีวิตนั้นเนี่ยมันไม่เที่ยงไม่แท้แน่นอนแม้แต่ในสมัยยุคของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชซึ่งถือว่ากรุงศรีอยุธยามีความเจริญรุ่งเรืองสุดขีดก็ตามเนี่ย แต่ว่า เมื่อการเวลาผ่านไปเนี่ยนะ ทุกสิ่งก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะราชวงศ์ของสมเด็จพระนารายณ์ก็ถูก แย่งชิงโดยพระเพทราชา นะแล้ว แล้ว ความเป็นมาเป็นไปของวัด พญาแมนนะที่นี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าเวลาเมื่อสามร้อย เจ็ดสิบปีก่อนที่พระเพทราชาอายุยี่สิบปีแล้วมาบวช ที่โบสถ์ของวัดพญาแมน อยุธยาแห่งนี้มันจึงเป็นเรื่องราวในประวัติศาสตร์แล้วชี้ให้เห็นถึงความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาว่าทุกสิ่งไม่มีใครที่จะอยู่ค้ำฟ้าได้ นะก็ต้องมีการหมุนเวียนหมุนเวียนหมดจาก ต้น สกุลบ้านภูหลวงในยุคของพระเจ้าเอกทัตที่เสียกรุงครั้งที่สองนะก็มาถึงยุคของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช นะหมดจากยุคสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชก็มาเป็นราชวงศ์จักรีในยุคของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช นะ จนถึงรัชกาลที่สิบในปัจจุบัน ซึ่งอยุธยานี้ก็มีพื้นที่ทั้งหมด สองพันห้าร้อยหนึ่ง ตารางกิโลเมตร สองพันห้าร้อย อ่ะ สองพันห้าร้อย ตารางกิโลเมตรนะ เป็นจังหวัดเดียวที่ไม่มีอำเภอเมืองนะมีก็คืออำเภอพระนครศรีอยุธยาเลยนะทางเหนือก็จะเป็นจังหวัดอ่างทองทางใต้ก็จะติดกับ นครปฐมอะไรต่างๆเหล่านี้ปทุมพวกนี้ นะที่เมื่อกี้หลวงพี่ก็ผ่านผ่านมานะเพราะนั้น ความเป็นมาเป็นไปของ กรุงศรีอยุธยานะซึ่งมีอายุได้ถึงสี่ร้อยสิบเจ็ดปีนับตั้งแต่สมัยของพระเจ้าอู่ทองที่ได้ สถาปนากรุงศรีอยุธยา นะในปีเท่าไหร่อ่ะหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม คือหลังจากที่ พ่อขุนรามคำแหงมหาราชใน ยุคที่ กรุงสุโขทัยมีความเจริญรุ่งเรืองสูงสุดนะ ในเรื่องของการขยายแผ่พระอาณาเขตในยุคของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชแล้วก็ได้ทรงประดิษฐ์อักษรไทยเมื่อในปีหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก นะแล้วก็มารุ่งเรืองในทางศาสนาอีกครั้งหนึ่งในยุคของพญาลิไทย แต่นับจาก นับจากวันประดิษฐ์เดือนปีที่ประดิษฐ์อักษรไทยหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก เวลาล่วงเลยผ่านมาอีกเพียงแค่หกสิบเจ็ดปี กรุงสุโขทัยก็ล่มสลายเกิด กรุงศรีอยุธยา เพราะนั้นเนี่ยทำให้เราได้เห็นเลยว่าทุกสิ่งเกิดขึ้น ตั้งอยู่ดับไปเป็น เป็นเป็นธรรมดาของชีวิตที่ไม่มีใครที่จะ ใหญ่อยู่ค้ำฟ้าได้เหล่านี้เป็นต้น นะเพราะนั้น เราทั้งหลายก็พึงที่จะต้องแบบว่าเมื่อเรารู้แล้วว่าชีวิตมันมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมีการเกิดการแก่การเจ็บการตายที่เราท่านทั้งหลายนั้นเนี่ยก็พึงจะต้องอยู่อยู่ในความไม่ประมาทนะสั่งสมคุณงามความดีนะมีจิตใจที่เมตตาไม่มีการอาฆาตมาตร้ายนะไม่จองเวรต่างๆนะศึกษาหาความรู้ในศิลปะวิทยาการต่างๆนะมีความขยันหมั่นเพียรนะเพราะว่าพระองค์ก็ทรงตรัสว่าคนนั้นย่อมล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร นะความเป็นผู้มีน้ำใจความคุ้นเคยนะก็ถือว่าเป็นความคุ้นเคยการช่วยเหลือเกื้อกูลบางทีไม่ใช่ญาติแต่ก็เหมือนญาติเหล่านี้เป็นต้น นะเพราะนั้นวันนี้หลวงพี่มาที่วัดพญาแมนแห่งนี้ซึ่งเป็นวัดที่หลวงพี่ไม่เคยรู้จักเลยเพิ่งรู้จักวันเนี้ย นะรู้จักว่าธรรมะจัดสรรที่อาจารย์ท่านแนะนำมานะว่าเนี่ยเป็นวัด เป็นวัดในโบราณสถาน มาอยุธยาตั้ง น่าจะห้าสิบครั้งได้แล้วมั้งแต่เพิ่งได้มาวัดนี้นะวัดนี้ก็จะมีเอ่อนอกเหนือจากพระอุโบสถนะ ก็ถือว่าเป็นวัดใหญ่มากนะมีพื้นที่ที่ใหญ่มากทีเดียวนะก็ยังมีพระเจดีย์นะมีพระเจดีย์ เอ่อคู่นะอีกสององค์แล้วก็พื้นที่ก็ โอ้มองไปอีกอีกเยอะเลยถือว่าเป็นวัดใหญ่วัดใหญ่มากแต่ว่าคนไม่รู้จักนะคนไม่รู้จักแต่ถือว่าเออเป็นวัดที่เอ่อยังไงอ่ะเป็นวัดในประวัติศาสตร์นะเป็นวัดในประวัติศาสตร์มีเจดีย์มีพระมีพระเจดีย์อยู่ด้านหลังอีกต่างหากนะนี่ก็เป็นการชี้ให้เราเห็นว่าทุกสิ่งนั้นเนี่ยมัน เอ่อเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแม้แต่เอ่ออาคารของพระอุโบสถนะก็ ก็มีการสึกกร่อนไปตามกาลเวลาพระเจดีย์นะยอดพระเจดีย์ก็หักโค่นลงนะไปต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะคืนนี้หลวงพี่ก็จะภาวนาที่นี่นะเพราะว่ามีโยม โยม เอ่อให้พื้นที่มาภาวนาอีกหน่อยอาจจะได้มาภาวนาที่นี่บ่อยๆก็ได้นะนะก็จะมีเรือนไทยให้อยู่ นะก็ถือว่าเป็นธรรมะจัดสรรที่ได้มีโอกาสมาที่ วัดพญาแมนแห่งนี้ซึ่งเป็นวัดที่พระเพทราชาได้ได้ทรงผนวดนะเพราะนั้น สิ่งต่างๆเหล่านี้แหละก็เป็นสิ่งที่แบบชี้ให้เราเห็นอย่างที่บอกอะว่าถึงแม้ว่ายุคของ สมเด็จพระนารายณ์มหาราชจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนมีฝรั่งฮอลันดามีทหารรับจ้างอะไรมากมายแต่พอหมดยุคของท่านแล้วเนี่ย นะ การล่มสลายก็เกิดขึ้นนะก็เกิดราชวงศ์ใหม่เกิดราชวงศ์ของพระเพทราชา นะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราอยู่ในความไม่ประมาทสั่งสมคุณงามความดีนะเอ่อ เข้าใจ ชีวิตว่าชีวิตนั้นมันเหลืออีกไม่มากแล้วนะที่เราพึงจะได้สั่งสมบุญกุศลสั่งสมอริยทรัพย์ไว้นะแต่พระเพทราชาอายุยืนนะอายุถึงเจ็ดสิบเอ็ดปี นะอายุอายุถึงเจ็ดสิบเอ็ดพรรษานะก็ ถือว่าอายุยืนนะนะ ท่านท่านเกิดก็เนี่ยสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะสวรรคตก็สองพันสองร้อยสี่สิบหก บวกลบคูณหารแล้วก็เจ็ดสิบเอ็ดปีเหล่านี้เป็นต้น นะเพราะนั้น ความขยันหมั่นเพียรนะความอดทนนะความเข้าใจในชีวิตนะเข้าใจในโลกธรรมแปด นะมีลาภก็เสื่อมลาภมียศก็เสื่อมยศ นะความมีเมตตาความมีน้ำใจที่พระองค์ทรงตรัสว่าพึงชนะคนตนีด้วยการให้นะในพระบาลีว่าชิเนกะทะ ทิยัง ทาเนนะเหล่านี้เป็นต้นนะหรือ ความคุ้นเคยเป็นอย่างอย่างยิ่งว่า วิสาสะปรมายาตินะหรือความอย่ามัวประมาทอยู่เลยก็คือมาปมา ธรรมนุยุนเชถะเหล่านี้เป็นต้นนะหรือแม้แต่ธรรมที่ประพฤติดีแล้วนำสุขมาให้ก็คือ ธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติเหล่านี้เป็นต้น นะการที่เรา ได้มีความเป็นผู้ที่มีความอดทนนะมีความขยันหมั่นเพียรนะ เป็นผู้มีศีลนะเพราะว่าพระองค์ทรงตรัสว่าความบริสุทธิ์ นั้นเนี่ยเป็นเรื่องเฉพาะตัวไม่มีใครที่จะมาทำแทนกันได้เหล่านี้เป็นต้นนั้นพึงให้เรามีศีลนะพึงประพฤติปฏิบัตินะด้วยหลักธรรมแห่งอิทธิบาทสี่ความเป็นผู้มีฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาความเป็นผู้มีในพละห้านะคือศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาเหล่านี้เป็นต้นความเข้าใจในความจริงอันประเสริฐก็คือ เอ่อ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะหรือแม้แต่ในเรื่องของโพชฌงค์เจ็ดในเรื่องของพลังแห่งปิติ นะในพลังแห่งวิริยะนะความเพียรเนี่ยนะ เพียรที่จะเผากิเลสนะวันนี้ได้ฟังได้ได้อ่านบทความของอาจารย์ท่านหนึ่งท่านบอกว่ากิเลสนะถ้าเราไม่ไปยุ่งกับมันน่ะ มันก็ไม่เกิดหรอกเป็นเพราะเราไปยุ่งกับมันน่ะมันถึงเกิดเพราะฉะนั้นเราพยายามที่ท่านผู้ท่าบอกว่าพยายามทำใจให้ว่าง นะทำใจให้ว่างนะ เราก็ กิเลสก็ได้ไม่ต้องมายุ่งกับเราเราก็ไม่ต้องมายุ่งกับมันก็ สามารถที่จะอยู่แบบมีความสุขได้อยู่กับปัจจุบันขณะได้เหล่านี้เป็นต้น เพราะนั้นใน โพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสัมมาประธานนะการเพียรละบาปการเพียรสั่งสมบุญกุศลนะ การมีสตินะในฐานต่างๆในกายในเวทนาในจิตในธรรมนะหรือแม้แต่ในเรื่องของอิทธิบาทสี่ฉันทาวิริยะจิตตาวิมังสาหรือในเรื่องของอินทรีย์ห้าพละห้าสตาวิริยะสติสมาธิปัญญาหรือแม้แต่โพชฌงค์เจ็ดแล้วก็มรรคมีองค์แปดโดยเฉพาะในเรื่องของสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิที่แบบว่าเราพึงจะต้องเข้าใจในความเป็นจริงของชีวิตวันนี้หลวงพี่ได้คุยในเรื่องของสัมมาทิฏฐิที่ชี้ให้เห็นว่า แม้ สมเด็จพระนารายณ์มหาราชจะยิ่งใหญ่ปานใด แต่หมดยุคพระองค์พระองค์แล้วเนี่ย ก็เปลี่ยนราชวงศ์ เป็น ราชวงศ์ของพระเพทราชาและพระเพทราชาก็มา บวชที่วัดพญาแมนแห่งนี้จึงถือว่าวัดนี้เป็นวัดในประวัติศาสตร์นะที่น่าศึกษาทั้งทางโลกและทางธรรม นะซึ่ง ทางโลกก็คือ ความที่เราต้องขยันมุ่งมั่นนะหาศิลปะ วิทยาการนะฝึกซ้อมนะเพราะว่ากษัตริย์สมัยก่อนก็ต้องรบเก่งเหล่านี้เป็นต้นนะครองใจคน นะครองใจคนให้ได้ถึงจะมีสมัครพรรคพวกมีไพร่พลมากมายที่จะมายึดราชสมบัติได้ ต่างๆ นะทางธรรม ก็คือกฎไตรลักษณ์นะ ความไม่เที่ยงนะความไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปที่ให้พวกเราได้เห็นประจักษ์ชัดที่วัดพญาแมนแห่งนี้ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นวัดที่รุ่งเรืองในอดีตนะและเป็นวัด แต่ว่าปัจจุบันก็ถือว่าเป็นวัดร้างนะเป็นวัดร้างแต่ว่าอยู่ถือว่าเป็นโบราณสถาน นะ พร้อมหน้าแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เอ่อ ได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้โยมพี่โยมน้องทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญขออุทิศบุญกุศลทั้งหลายนี้ ถึงบรรพบุรุษทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลาย ทั้งของหลวงพี่และของพวกเราให้ได้รับบุญกุศลนี้ และดวงวิญญาณทั้งหลายที่สิงสถิตอยู่ที่ วัดพญาแมนแห่งนี้ให้ได้รับในบุญกุศลนี้หากท่านไม่ทราบขอเทพเทวดาได้โปรดแจ้งกับท่านทั้งหลายเหล่านี้เพื่อให้ได้รับในบุญกุศลนี้ และอนุโมทนาในบุญกุศลนี้ร่วมกันเจริญพร